สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจ๋าก็จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งของแต่งบ้านนะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะจ๋าก็ได้ไปช้อปปิ้งประมาณ สี่ห้า ที่นะคะ ทุกคนจ๋าไปช้อปปิ้ง ที่แรกก็จะเป็นที่ Bath and Body Works นะคะจ๋าไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ที่ที่สองจ๋าก็ไปที่ ที เจ Maxx นะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีที่ Target Target ก็ได้มาอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ที่จ๋าช็อปอ๋ออีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ Michael นะคะจ๋าก็ได้ของมาพอสมควรนะคะ แล้วก็ที่สุดท้ายนะคะ เป็นที่ที่จ๋าไปช็อปประจำเลยนะคะ ร้านของตกแต่งบ้านนะคะ ก็คือร้าน Hobby Lobby นะคะจ๋าก็จะได้ของตกแต่งบ้านที่นั่นมาเยอะมากเลยนะคะ ซึ่ง Hobby Lobby นะคะ ทุกๆปีเขาก็จะลดของตกแต่งบ้านทั้งหมดนะคะ เกือบทั้งหมดนะคะ ก็จะลดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ของแต่งบ้านที่จ๋าซื้อมาเมื่อวานนะคะจ๋าก็ได้ส่วนลด ห้าสิบถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนที่ Hobby Lobby นะคะ เขาเอาของเอ่อตกแต่งช่วงคริสต์มาสมาวางจัดแล้วด้วยนะคะ เร็วมากๆเลยนะคะ ทุกคนช่วงฤดูใบไม้ร่วงยังยังไม่เริ่มเลยนะคะ แต่ว่าเขาเอาของคริสต์มาสของตกแต่งคริสต์มาสมาจัดแล้วก็ วางแล้วนะคะที่ Hobby Lobby นะคะ อาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวจ๋าจะทำคลิปตกแต่งบ้านช่วงฤดูใบไม้ร่วงมาฝากทุกคนกันทุกคนเย่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จ๋าชอบมากๆเลยนะคะ ช่วงหน้า fall นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะ ว่าจ๋าได้อะไรมาบ้างนะก็ของตกแต่งอยู่ในถุงนี้นะคะ มีอยู่หลายถุงเลยนะคะจ๋าวางกองไว้ข้างหน้าจ๋านะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นในวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด มาเปิดดูถุงแรกกันเลยนะคะ ไปร้านโปรดของจ๋าก่อนเลยนะคะ ร้านนี้ชอบมากนะคะ ชอบเทียนหอมนะคะจ๋าได้เทียนหอมมาสองอันนะคะ ร้าน Bath and Body Works นะคะ ซึ่งจ๋าก็ได้มาดูกลิ่นแรกกันเลยนะคะ กลิ่นแรกก็เป็นกลิ่นเอ่อ กลิ่นแรกนะคะ ก็เป็นกลิ่น Pumpkin Pecan Waffle นะคะ หอมมากๆทุกคน นี่ดูก่อน มันหอมมากๆเลยอ่ะ อืม กลิ่นแบบอ่อนๆนะทุกคน นี่อยากให้ทุกคนได้ดมกลิ่นมากๆเลยนะคะจ๋าก็ได้มา อันเอ่อสองอันนะคะ แล้วก็อีก อันนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่นเอ่อ caramel pumpkin นะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ สีเข้ากับช่วง ฤดู ใบไม้ร่วงมากๆเลยนะคะ กลิ่น กลิ่นหอมนะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูฝาปิดนะ จ๋าชอบมากเลย นี่เป็นรูป ใบไม้นะคะ แล้วก็นี่เป็นรูปฟักทองนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็ทำเป็นดีไซน์ มันสวยมากๆ จ๋าชอบนะคะ เทียนหอมนี้นะคะ ใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ เพราะว่า อันใหญ่นะคะจ๋าจำราคาไม่ได้นะคะว่าเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจ๋าจะขึ้นราคาไว้ด้านล่างนะคะให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จ๋าก็ได้ตัวที่วางเทียนมาด้วยนะคะ เป็น candle holder นะคะ อันนี้ลายน่ารักมากทุกคนเป็นรูป pumpkin นะคะจ๋าก็ได้มาอันนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านไหนกันดี เอาที่ ที เจ Maxx นะคะ ร้านใกล้ๆติดกับ Target นะคะ ที เจ Maxx จะได้นี่มาเลยทุกคน ได้ฟักทองมานะคะ เป็นแบบใสนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็มาเป็นพร้อมเป็นไฟประมาณไฟกระพริบนะคะ เราสามารถปรับ ปรับได้นะ เป็นไฟกระพริบหรือว่าไฟธรรมดานะคะ แต่ว่าแบตไม่ได้มาพร้อมแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวจ๋าต้องใส่มาใส่แบตเตอรี่นะคะจ๋าไม่แน่ใจว่าใช้แบตเตอรี่น่าจะเป็น double A นะคะ ก็สวยมากๆ ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจ๋าจะเอามาจัดแล้วก็วางตรงไหนนะคะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงก็เดี๋ยว รอชมในวิดีโอแล้วกันนะคะ ที่ไมโครนะคะ เอาไมโครก่อนแล้วกัน ไมโคร นี่ ไมโครนะคะ นี่ทุกคนจ๋าได้ตัว garland นี้มานะคะ นี่ทุกคน ราคาเขาบอกว่า สิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่ยังไม่ได้ลดนะคะ ร้านนี้ก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ นี่ ใบไม้นี้นะคะ เป็น garland นี้จ๋าไม่แน่ใจว่าเป็นใบ ยูคาลิปตัสหรือเปล่านะคะจ๋าจะเอามาจัดที่บริเวณเตาผิงหน้าเตาผิงไฟนะคะจ๋าว่ามันน่าจะสวยนะคะ แล้วก็จัดเป็นพวก pumpkin สีขาวใส่เข้าไปน่าจะสวยเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นในวิดีโอนะคะ ว่าออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะจ๋าก็ได้ตัว garland มาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็น ใบยูคาลิปตัสสีแดงนะคะจ๋าได้มาสองช่อนะคะ สีสวยมากๆทุกคนเข้ากับช่วงฤดูใบไม้ร่วงเลยนะคะจ๋าชอบมากๆสีนี้นะคะ ซื้อมาเพราะว่าชอบแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเอามาจัดตรงไหนนะคะ ยังไม่รู้นะคะว่าจะเอามาจัดตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปที่จ๋าได้มานะคะ อันนี้ตะกร้านะคะ ตะกร้านี้จ๋าซื้อมาจากเอ่อ อันนี้ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off เหมือนกันนะคะจ๋าก็ซื้อมาจากร้านไมเคิลจ๋าจะเอามาใส่เป็นผ้าเช็ดหน้านะคะจ๋าจะวางในห้องน้ำนะคะ ก็ได้มานะคะ นี่ก็เป็นของจากร้านไมเคิลนะคะ ที่จ๋าได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านต่อไปกันนะคะ อ๋ออันนี้ที่ Target นะคะ Target จะได้ฟักทองสีขาวมานะคะ ที่บริเวณ dollar Spot Area ตรงนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็เหรียญเดียวนะคะ แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจ๋าจะให้เพื่อนๆดูท้ายวิดีโอนะคะ ที่ Target ว่าจ๋าได้อะไรมานะคะ นี่น่ารักไหมทุกคน <laughs> นี่ทุกคนมันน่ารักมากๆถ้าวางแบบนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเห็นไหมคะทุกคนจะกะว่าจะมาเอามาวางประมาณนี้ แต่ว่าบางทีกะว่าเอาเป็นแบบฟักทองสีอื่นจะสวยกว่านะคะ เพราะว่าฐานวางมันเป็นสีขาวแล้วนะคะ อาจจะเป็นฟักทองสีเหลืองหรือว่าสีอะไรน่าจะสวยกว่านะคะ มันน่ารักมากทุกคนจ๋าชอบนะคะ ก็ได้ อันนี้เหรียญเดียวนะคะ <laughs> วันดอลลาร์นะคะ นี่ อันนี้ <laughs> ทุกคนเห็นก็อาจจะคิดว่าเหมือนเป็นเหมือนเขียงบ้านเรานะคะ ที่ใช้หั่นผักหั่นเนื้อนะคะ อันนี้เป็นแผ่นไม้นะคะ ที่ก็ตัดมาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของตกแต่งบ้านนะคะจ๋าจะเอามาตกแต่งบริเวณที่วางทีวีที่ห้องรับแขกนะคะ ก็ได้มาหนึ่งอันนะคะ ต่อไป จ๋าได้เทียนมานะคะ ได้เทียนมาแพ็คหนึ่งนะคะ หนึ่งแพ็คนี้ก็ประมาณห้าเหรียญ ห้าจุดเก้าเก้า นะคะ มีอันนี้หนึ่งอันเดียวที่ไม่ลดนะคะ อันนี้ราคาเต็มนะคะ ก็ได้มาอันหนึ่งนะคะ โอเค เรามาดู ถุงเยอะมาก จ๋าก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ ทุกคนเห็นหรือเปล่า สวยไหม มันสวยมากๆเลย นี่เป็นใบยูคาลิปตัสสีแดงนะคะ จ๋าอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ เป็นใบยูคาลิปตัสสีแดงนะคะ จ๋าจะเอามาจัดที่บริเวณ เอ่อ entryway นะคะ ทางเข้าหน้าประตูข้างหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จ๋าที่จ๋าคิดไว้จะจัดกับแจกันสีขาวนะคะ จ๋าว่ามันน่าจะสวยนะคะทุกคน แล้วก็สีแบบสวยมากๆทุกคน สีแบบ มันเข้ากับช่วงฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ จ๋าชอบมากๆเลยนะคะ นี่สวยไหมคะทุกคน อืม ก็ได้มา จะได้มา สาม สามอันนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูที่เหลือกัน อันนี้ที่ อันนี้ก็ได้ตัวการเล่นมา มาเพิ่มด้วยนะคะ นี่จะได้ตัวการเล่น อันนี้ก็เป็น เอ่อ ใบยูคาลิปตัสเหมือนกันนะคะ จ๋าจะเอามาเผื่อในกรณีที่มันไม่พอนะคะ จ๋าก็ซื้อ ซื้อมาเพิ่มนะคะ ราคาก็ใกล้เคียงกับ เอ่อ ร้าน ที เจ Maxx ที่จ๋าซื้อมาเหมือนกันนะคะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่ยังไม่ได้ลดนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเกือบครึ่งนะคะทุกคน ก็ถือว่าราคากำลังโอเคเลยนะคะ คนไหนที่แบบกำลังมองหาของตกแต่งบ้านนะคะ จ๋าแนะนำที่ เอ่อ Hobby Lobby นะคะ สำหรับคนที่อยู่อเมริกานะคะ มีของสวยๆนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ ลด สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกชิ้นนะคะ สำหรับของแต่งบ้านนะคะ มาดูกันเลยว่าจ๋าช็อปอะไรกันมาบ้างนะคะ Hobby Lobby นะคะ นี่อันนี้นะคะเข้ากับช่วงฤดูใบไม้ร่วงมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ table runner นะคะจ๋าจะเอามาปูที่โต๊ะกินข้าวนะคะ ดูทุกคนสี นี่ จะได้มานะคะปีนี้ก็เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ ก็ อันต่อแล้วก็มาดูอันต่อไปนะคะ นี่ทุกคน จะได้ อันนี้เป็นของตกแต่งนะคะจ๋าจะมาแต่งบริเวณที่ โต๊ะที่วางทีวีนะคะ ทีวีสแตนนะคะ นี่ทุกคน สวยมากๆจ๋าชอบนะคะ แล้วก็จ๋าก็ซื้อเป็นไฟประมาณเหมือนไฟกระพริบนะคะ ทุกคนนี่ไฟประมาณนี้นะคะ มีที่เปิดเดี๋ยวเปิดให้ทุกไม่มันปรับระดับได้นะคะ จะเอาเป็นไฟกระพริบก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นไฟธรรมดาก็ได้นะคะ ก็จะเป็นไฟประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะจ๋าก็จะจ๋ากะไว้นะคะจ๋าที่จ๋าคิดไว้จ๋าจะเอาไฟมาใส่ในในในแก้วข้างในนี้นะคะจ๋าว่ามันมันน่าจะสวยนะคะจ๋าอาจจะใส่อย่างอื่นไปนิดหน่อยด้วยนะคะ จะใส่เป็นฟักทองสีขาวเข้าไปข้างใน เดี๋ยวต้องจัด ต้องลองจัดดูก่อนนะคะ ว่าออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็เป็นซอฟต์ไว้นะคะจ๋าก็ได้มาอันนึงนะคะ แล้วอะไรอีกที่เจแม็กหมดแล้วนะคะในถุงมันมีอยู่หลายถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูถุงต่อไปกันนะคะ เอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นป้ายนะคะ ป้ายนะคะ grateful นะคะจ๋ายังไม่รู้เลยว่าจ๋าจะเอามา จัดแล้วก็วางตรงไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูในวิดีโอแล้วกันนะคะ ก็ได้มาอันนึงจ๋าอยากจะได้ป้ายแบบนี้อีกอันนึงไม่แน่นะคะ วันนี้ถ้าเกิดไม่ว่ามีเวลาจ๋าอาจจะกลับไปช็อปอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ายังยังยังขาดของบางอย่างที่จ๋ายังได้ไม่ครบนะคะ แล้วก็อันต่อไปเรามาดู อันนี้กัน นี่ทุกคนน่ารักมากๆเลยอันนี้แค่ประมาณ สองจุดเก้าเก้า สองเหรียญเก้าสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off นะคะ ก็ประมาณเหรียญกว่าๆเองทุกคนน่ารักมากๆเลยจ๋าว่ามันน่ารักจ๋าจะเอามาวางเป็นเทียนขวดเล็กๆอะค่ะจ๋าว่ามันจะน่ารัก แล้วก็อาจจะเอาแบบเป็น ฟักทองแบบลูกเล็กๆนะคะ มาวางจ๋าว่ามันน่าจะสวยนะคะ แต่งออกมานะคะ ก็ได้มาอันนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันไหนอีก ของที่เหลือกันนะคะทุกคนของที่เหลือก็จะเป็นฟักทองนะคะ ที่จ๋าได้มา มีฟักทอง นี่ทุกคน ฟักทองสีขาว ได้มาสองลูกนะคะ จ๋ากะว่าเดี๋ยวจ๋าต้องกลับไปแล้วก็ซื้อฟักทองมาเพิ่มนะ เพราะว่าไม่พอ <laughs> ได้ฟักทองสีขาวมาสอง สองลูกนะคะ แล้วก็นี่ฟักทองออกสี สีนี้นะคะ สีส้มๆ สีอะไรอะ สีฟักทองนะคะ มันน่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ที่นี่ป้ายบอก เจ็ดจุดเก้าเก้า แล้วก็ เอ่อ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off นะคะ ถือว่าราคา ราคาโอเคเลยนะคะ แล้วก็จ๋าได้เป็นฟักทองแบบลูกเล็กๆมาเป็นถุง ถุงแบบนี้นะคะ จ๋าว่ามันน่ารัก คือเราจะแต่งตามจุดต่างๆนะคะ จ๋าเป็นคนที่ชอบฟักทองสีขาวมากๆทุกคน จ๋าว่ามันน่ารักมากๆนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็น่ารักทุกคน มีหลายแบบมาเป็นถุงแบบนี้นะคะ ก็ไม่แพงเลยนะคะ ถุงนี้ก็ประมาณไม่กี่เหรียญ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ off เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเอามาแต่ง จ๋าจะเอามาแต่งบริเวณโต๊ะกินข้าวนะคะ ที่จ๋าคิดไว้จ๋าจะเอาในใส่ในเทรไม้นะคะ ที่จ๋ามีแล้วก็ตกแต่งกับพัมกิน แล้วก็ของตกแต่งที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องแต่งดูก่อนนะคะ ว่าออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าจ๋าไม่ชอบยังไงจ๋าก็อาจจะเอาไปคืนนะคะ เพราะว่าที่นี่ของถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจนะคะ เราก็กลับไปคืนได้นะคะ แต่ว่าเราต้องมีใบ เอ่อ ใบเสร็จนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะไปคืนของไปคืนของได้นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นของทั้งหมดนะคะ ที่จ๋าได้ไปช็อปมาเมื่อวานนะคะ ของตกแต่งบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะทำคลิปตกแต่งบ้านฤดูช่วงใบไม้ร่วงนะคะ มาฝากทุกคนกันอย่างแน่นอนนะคะอาทิตย์หน้านะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รอติดตามชมกันด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะจ๋าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บาย นะคะนี่ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่จ๋าได้มาจาก Target นะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้นะคะ นี่เป็นต้นไม้ปลอมนะคะ ทุกคนซึ่งต้นไม้นี่ค่ะจ๋าอยากได้มานานมากแล้วนะคะจ๋าดูเมื่อก่อนร้านไหนแล้วจ๋าจำไม่ได้นะเขาขายในราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญกว่าๆนะคะ ซึ่งราคาค่อนข้างจะแพงเลยทีเดียวนะคะ ต้นนี้จ๋าซื้อมาจาก Target นะคะของ Heart and Hand นะคะ ก็ต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเหรียญนะคะ สวยมากๆทุกคนมาพร้อมกระถางด้วยนะคะจ๋าชอบมากๆเลยนะคะจ๋าก็จะมาวางบริเวณนี้นะคะ ติดกับเตาผิงไฟแล้วก็ติดกับหน้าต่างตรงนี้นะคะจ๋าว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆว่าเป็นยังไงกันบ้างคะจ๋าชอบมากๆเลยนะคะ
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made